สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับโฟม Alucard นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Liliana ใน rank คอมคอนนะ ก็ปกติผมเป็นผู้เล่นโซโล่ฮะก็ Liliana ถือว่าเป็นเลนกลางที่ เป็น top pick ของ season นะ ไม่ว่าจะ season ไหนๆ เพราะ damage มันแรงฮะ โอเคเรามาเดินตรงกลางนะ ก็เจอรอดอเรีย อ้าว เราหลบ skill ได้2 skill เลยนะ ถือว่าโอเค เชิงเราดีอยู่ฮะ ลาด creep ตัวนี้ได้ไง เฮ้อก็ พอเคลียร์ creep wave ตรงนี้เสร็จนะฮะ เราก็จะทำการส่องว่าเขา จบเลนไหน ผมหลบได้อีกหนึ่ง ก็ถือว่า trade lane ได้ถือว่าโอเคนะ โอเคจบบนนะ บอกป่านะ เพื่อเขาจะได้ตัดสินใจเดินเกมแบบไหนนะ เอาละ แต่ damage พิกซี่ดูเหมือนจะแรงกว่าเรานะดูสิ โอ้โห อย่าไปกลัวฮะ เราก็ trade ไปอีกหนึ่ง นี่ ก่อนอื่นฮะ ขอเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไปด้วยนะฮะ เพื่อเป็นแรงกำลังใจในการทำคลิปของผมนะฮะ <coughs> เมื่อกี้ป่าเขาเดินไปเลนกลางนะ เพื่อ trade เวล เพื่อแชร์เวลกับเรานะ เราก็สามารถ เดินแชร์เวลกับป่าได้นะฮะ เพื่อที่จะไปเก็บ creep 3ตัวตรงกลางจะได้เลเวล4พอดีนะ โอเคเราเลเวล4แล้วนี่เห็นไหม เราเลเวล4ก่อนพิกซี่นะ โอ้ ไม่มีทางสู้หรอกฮะ เราเลเวล4แล้ว อันนี้ผมจะตัดสินใจไป gank ข้างล่างนะ เห็น rune จะเกิดตรงนี้นะฮะ อ้าว ตูเลนโดนกาบาร่าฆ่า อยู่ตรงนี้ไหมกาบาร่า อ๋อ มันอยู่ตรงโน้นละทุกคน อด ตูเลนทำอะไรโดนกาบาร่าฆ่า ไม่ได้ จับมุมกล้องนะ เราเคลียร์ creep ไปเลยฮะ ดูเหมือนปลาไหลเรานิ่งๆนะ ก็เราสามารถ warp กลับเลนได้ครับ กลับเลนไป trade lane เหมือนเดิมนะ ทำให้เลือดฝั่งตรงข้ามน้อยๆเข้าไว้ นี่เรา trade lane ถือว่า trade lane ได้โอเคฮะ ปกติลิเลีย damage ตอนต้นเกมอ่ะมันจะแพ้คิกซี่นะ แต่ตูเลนเราไปตีมังกรแล้ว ผมขอโทษนะ ผมไม่ได้อะไร จะไป gank ข้างบนนะสิ ปลาไหลเราดูจะ AFK หรือเปล่านะ โดน stun ไปอีก โอเคเราได้ Query แล้วฮะ จะเป็น Boomstick เล็กนะ ซึ่งจะทำให้ damage ตอน burst แรงขึ้น 1 ระดับ แต่ก็ไม่ได้ปิดสกอร์ได้ง่ายขนาดนั้นฮะเป็นแค่ Boomstick แบบมินิอะ ถือว่า burst ได้ดีอยู่ โอ้ ผมไม่น่าไปเล่นเยอะเลยฮะต้อง warp กลับบ้านนะ
Nope.
ข้างบนมี fight ฮะ เทวนาถกับแก๊กเราตายเลยโอ้ ผมไม่ได้ไปเติมเลยนะผมแอบไปเล่นเยอะตรงกลางครับขอโทษเพื่อนๆด้วย ก็ไม่เป็นไรเราเดินไปรับ creep
Dance with me.
เอ๊ะ อ้าว อยู่ตรงนี้เหรอมานี่ดิ โอ้เขามีเพื่อนเยอะนะปล่อยเขาไปก่อน เรากลับไปรับ creep wave ตรงกลางฮะ พุ่งเข้าไปแล้วก็ poke skill นะ เก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ฮะเพราะว่าดูเหมือนสกอร์ทีมเราอะ โดนตามเยอะนะ 0-6 เข้าไปละ อ้าวแก๊กเขาดึงได้นะเราก็เล่นเลย แต่ damage เหมือนจะไม่พอ รอ poke อีกสักทีนะ เขาน่าจะเล่นโอเค เราโชว์แล้วฮะช็อตนี้ นี่1 kill ไปแล้ว ขออีกสัก kill พิกซี่วิ่งเข้ามาโดนบอสโดน poke แบบนี้เก็บไป2คน double kill เราเดินกลับเลนไปรับ creep ฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะ อ้าวมันแทงผมจริง ไม่เป็นไรฮะเราเดินพลาดในการที่จะเดินกลับเลนนะความจริงเราต้องเดินอ้อมนะ เรมาเขามี skill dash แล้วก็ skill แทงนะ ไม่เป็นไรรอเกิด5วิฮะทุกคน แก๊กเราดึงโอ้ดึง creep สวยงาม เราไปรับเลนข้างล่างฮะ ตอนนี้ เลเวลกับการเงินเรานำนะ หมายถึงนำทีมอะ เราจะต้องเป็นคนแบกนะฮะ ตูเลน3ตัวไปแล้วเกมนี้ น่าต้องแชร์เวลกับตูเลนนะ การ solo rank เราถ้าแบกได้อะเราจะต้องเป็นคนที่เงินหนึ่งนะ แต่ตูเลนก็อาจจะพลาดต้นเกมเยอะไปหน่อยฮะเราช่วยเพื่อนก่อน โอ้ ตีแบบธรรมดาแบบอ่อนแอมาก โอ้โหพิกซี่เกินไปเป้าเฮ้ย กลับบ้านรีเลือดฮะจังหวะนี้ อยู่ก็ตุยเปล่านะ ขณะที่เกมแย่ฮะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเงินหนึ่งแล้วก็มี carry ที่เป็นเงินอันดับ2ของทีมนะ เราก็ค่อยๆเคลียร์ creep เล่นๆไปฮะ รอไปแบกตอนช่วงกลางเกมก็ได้นะไม่ได้แพ้ขนาดนั้นเราเช็คพุ่มฮะ เช็คให้หมดนะ พุ่มนี้ผมก็โป๊กเช็คฮะ ไม่มีนะ รับ creep wave ตรงกลางกับเพื่อนนะ จะเห็นได้ว่าทีมนู้นนะเขาเริ่มเดินเกาะกลุ่มกันแล้วหา kill นะฮะ เพื่อให้ได้เกมนั้นมากกว่านี้แต่ผมรู้ว่าเขาอยู่แถวนี้ไงนี่ 6-2 แต่ skill เราหมดแล้วนะเราเล่นต่อไม่ได้เรากลับไป fight ต่อได้ ตัวนี้เรา flick อ้าว <laughs> โอ้ ซี่แรงเกิน เราจะ fight ตรงนี้จริงๆเหรอเพื่อน ไม่เอาดีกว่าไหมเคลียร์ creep เถอะ นี่โป๊ก2แต่เล่นเยอะไม่ได้นะทุกคนมันรอซ้อนอยู่ฝั่งนู้นนะ เห็นไหมแก๊กเราตายแล้ว เทลต้องรอช่วยเทลนะเทลต้องรอด fight นี้ฮะเพราะว่าเงินเขา2นะโป๊กโอเค ใจเย็น อ้าวปลาไหลมันไปเก็บ2ตัวแล้วทุกคนถือว่าโอเคนะเทลรอดแล้วก็ปลาไหลเก็บ2ตัวฮะ เกม ROV ฉวยจังหวะแพ้ชนะได้แค่เสี้ยววินะทุกคนเราอย่าไปใจเสียนะ อันนี้ผมจะ last creep ก็ได้นะแต่ผมไม่ลาดนะเพราะว่าป่าก็คือป่าฮะต้องใช้เงินเหมือนกัน ต้องแชร์เวลนะ โอ๊กโอเค last creep ได้ แก๊กเราดึง creep กาบาร่ามาแล้ว รีเลือดบ่อยมากฮะเกมนี้ ตายไป1ตัวนะ ก็ได้อยู่ถือว่าแบกเพื่อนได้อยู่ฮะ mage ถ้าเป็น Liliana หรือว่าเป็นตัวที่มี damage burst แรงๆสามารถแบกเพื่อนได้ชิวๆนะฮะขอแค่เงินหนึ่งอันนี้ รอเขาตีสักประมาณ 5,000 เราจะเข้าไปเล่นนะ ฉวยโอกาส ตอนเขาตี dark แต่เขาเห็นแล้วฮะ เราเล่นก่อน โอ้แล้วผมเลือดน้อยไงกำพร้าไว้ผม
ไอหมอนี่มันเล่นพระอะไรวะเนี่ย
พูดถึงพระเนี่ยผมไม่อยากจะคุย
โอ้โหนี่เขาลือกันทั้งบางได้ข่าวว่าเล่นพระด้วยเหรอ
เมื่อวานนี้เล่นไปองค์หนึ่ง
เป็นยังไง
มายืนเยี่ยวหน้าบ้านตบสะบาดล่วงไปเลย
อันนี้เอาเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
แล้วแต่จะให้ครับ อันนี้2,000เนาะ
อันนี้2,000ผมให้
ถือว่าดีขอบคุณมาก
ขอบคุณมุกดีๆจากนาคอมนะฮะตูเลนเราขอให้เก็บ kill ได้เถอะโอเค ตูเลนเราได้มา2 kill โอ้ ถือว่าพลิกเกมละทุกคนตอนนี้เขาได้ shutdown มาด้วยนะตูเลน ไปกันต่อฮะเกมยังไม่จบนะ ก็ถ้าอีก fight เราชนะได้ ก็มีสิทธิ์จะขึ้นบ้านได้เลย นี่ ไอตัวนี้เก็บลาดให้ได้นะ โอ้ลาดไม่ได้ ผมจะตีป้อมนี้ให้แตกไปเลยนะ ดูว่าตีได้ปะ ฝืนตีสัก คีปตีแตก โอเค เดียวมะมา โอ้โหแต่รีเฟกผมยีอยู่ เทลกำลังหลอยคีป ถอยป้อมข้างล่างนะ แต่เขาจะตายหรือเปล่านะเขายืนอยู่กับปลาไหลคืออะไรวะนะ แครี่ยืนกับปลาไหลอ่ะ นั่นไง โดนไล่แล้วตายป่ะ เราไปรับคีปบนนะ น่าจะแตกนะคีปบนเรา เทลเราเงินหนึ่งนะเห็นไหม ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับในการที่จะ comeback is real นะ เก็บ creep ฮะ โอ้ลาดไม่ได้ น่าจะมี fight หรือเปล่าตรงล่างตรงนี้ ชับชับชับ ลบมาหนึ่งทีโป๊กไม่โดนอะไรเลย โอ้ดีนะฮายาเตะเขาปาไม่โดนไม่งั้นผมตุยแน่นอน กลับไปเรื่อยๆต่อฮะ เราทำวนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว เกมเราตามป้อมเราก็น้อยกว่านะ ตูเลน อยู่คนเดียวห่วงนายมากเลยเพื่อน อย่าตายนะ โอเค แชร์ creep แชร์เวลนะ เราจะไปเล่นตรงนี้ฮะ น่าจะเป็น fight ใหญ่แน่นอน แก๊กเราดูดไม่โดน เรา โป๊กแบบนี้ไง มาดิ นี่ โดนไปนะหนึ่งคิวเรียวมาตุยไปแล้วฮะ อ้าว อยู่ตรงนี้เหรอคิดว่าจะรอดไหมล่ะเพื่อน รอดไหมวะ ไม่รอดหรอก อันติเรามาแล้ว ตาม นี่ สวยงามนะ โอ้โหพลิกเกมเลยฮะ ปลาไหลเราดัน creep มาด้วยนะ เราแทงป้อมได้เลยครับ ไม่ต้องอะไรเยอะนะ ถ้าอยากชนะไวๆก็แทงเลยฮะ แก๊ก แก๊ก แทงเลย โอ้โห ตี creep ฮะ เพื่อให้ creep เดินเข้าไปนะ น่าจะชนะได้เลยหรือเปล่านะ คิดว่า โอ้ ผมฟิกทำไมวะทุกคน ตีบ้าน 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 สวย ชนะเลยเห็นไหม ไฟเดียว ROV แรงไทย